ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ประจำปีการศึกษา 2562 ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นายนิคมบัวสิม ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเทพสถิตวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 30 เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 38 ปี ภูมิลำเนา จังหวัดชัยภูมิ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการบรรจุแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 โรงเรียนเทพสถิตวิทยา ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านการสอน ข้าพเจ้า รับผิดชอบการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สอนในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และรายวิชา การสื่อสารและการนำเสนอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครูที่ปรึกษาและกิจกรรมแนะแนว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 ครูผู้สอนกิจกรรมชุมนุม ฟุตบอล ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักศึกษาวิชาทหาร องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาการศึกษาที่สอดคล้อง วิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา สร้างความสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมกับบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมอยู่เสมอ ข้าพเจ้าพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน เพื่อที่มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์อยู่เสมอ ข้าพเจ้าสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอยู่เสมอ ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนอยู่เสมอ 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียน โดยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่งานอื่นๆ และปฏิบัติงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย เป็นเจ้าหน้าที่งานโสตทัศนูปกรณ์ เป็นหัวหน้างานประชาสัมพันธ์ เป็นเจ้าหน้าที่งานสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี เป็นครูผู้ดูแลระบบงานสารสนเทศ เพื่อการบริหารการศึกษา EMIS เป็นครูผู้ดูแลระบบโปรแกรมตรวจสอบข้อมูลบุคลากรสำหรับโรงเรียน โปรแกรม PSC เป็นครูผู้ดูแลระบบเว็บไซต์โรงเรียน เป็นครูผู้ดูแลระบบงานประชาสัมพันธ์กิจกรรมโรงเรียนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวมไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดี มุ่งมั่นต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้ารักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ข้าพเจ้ารักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ผลจากความมุ่งมั่นตั้งใจของผู้รับการประเมิน ด้วยการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนมาโดยตลอด ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพทางวิชาการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเกณฑ์ระดับดีเยี่ยมเสมอมา